มาดูนางงามที่ต้องเรียกว่าถึงแม้จะเป็นอดีตนางงาม เวลาผ่านพ้นไป โอ้โห นับจากวันที่ได้ตำแหน่งปี 2535 30 ปีผ่านไป
อืม
แต่ทุกอย่างยังคงเดิมเหมือนเวลาหยุดเธอไว้จริงๆสำหรับคุณจีน่าจิดาภา ซึ่งเป็นอดีตนางงามลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ของลูกสาวคนสวยอย่างคุณเจด้าจิดารินด้วยนะคะ คุณจีน่าจิดาภาเนี่ยเป็น รองนางสาวไทยปี 2535 แล้วก็เป็นขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนค่ะ แต่ว่าดูสิคะ 30 ปีผ่านไปหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่ง มาโพสต์ภาพแบบนี้สวมชุดว่ายน้ำบิกินี่สีแดง หุ่นก็เป๊ะขนาดนี้ ตอนนี้เธอพักผ่อนอยู่ที่ชายหาดในมาริบู แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อมองไกลๆไม่ได้เห็นหน้าก็คิดว่าสาวรุ่นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าสวยเป๊ะมากจริงๆ คือหุ่นแซ่บมาก ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ จีน่าหรือว่าเจด้ากันแน่นะคะ เพราะว่าสวยเป๊ะปังเวอร์จริงๆ ถ้าใครอยากจะดูความสวยงามของเธอก็ลองเข้าไปดูใน IG ส่วนตัว คือมีภาพสวยๆให้ดูตลอด แล้วก็มีคลิปที่เธอทำกิจกรรมร่วมกันกับน้องเจด้าให้ได้ชมกันด้วยซึ่งน่ารักมากสำหรับแม่ลูกคู่นี้ดู
อืม อืมแซ่บมาก
สิฝัน 30 ปีผ่านไปทำอะไรเธอได้หรือไม่
อุ้ย วันนี้จะไม่กินอะไรเลยทั้งวัน
ทำได้เหรอ
พูดไปก่อนทำได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อุ้ยแล้วหุ่นแบบกล้ามเนื้อดูลีนดูดีมากเลยอ่ะ
ดูดิ กล้ามท้องขึ้นได้ขนาดเนี้ย
ดิฉัน โอ้ยเนี่ยวันนี้นะคะหมูกรอบต้องลากันก่อนพักก่อนนะคะเพราะว่าเราอยากจะดูแลตัวเอง
นับนิ้วก่อนได้กี่วันก่อน
นิ้วอยู่อย่างนี้
<laughs> ไม่เคลื่อนไหวเลยตัวเลขไม่เคลื่อนไหวเลยนะคะ
ไอตอนพูดเนี่ยมันก็ได้แหละนะแต่ฝันนะชอบหลุดมื้อเย็นมื้อเช้าไม่ค่อยหิวพี่เอเหมือน
จริงๆอ่ะเขาบอกว่าอันตรายนะจริงๆเราควรทานถ้าจะลดน้ำหนักนะคะ
โอ้ ค่ะ
ให้เน้นมื้อเช้าไว้เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานไปตลอดทั้งวัน
อืม เนี่ยเราผิดตลอด
มื้อเช้าแล้วก็เที่ยงเราอาจจะแบบบิดไปสักนิดนึงทานให้ห่างจากมื้อเช้านิดนึงไปกระเดียดทางเย็นอาจจะบ่ายหน่อย
เบาลง อืมอืม
มันก็ช่วยได้
เนี่ยเห็นไหมแต่เหมือนมื้อเช้ามันกระเพาะยังไม่เปิดอ่ะมันก็จะไม่ค่อยหิวอะไรกินอะไรนิดหน่อยก็อิ่มอะไรเงี้ยแต่มื้อเย็นเหมือนแบบไอ้ขยายแล้วนะ
โห แล้วอย่าได้ไปเลยนะหมูกระทะนี่นะ
แล้วนิสัยเสียอย่างหนึ่งชอบปล่อยให้ตัวเองหิวเป็นไหมแล้วไปเดินตลาดทีโอ้อันนี้ก็อยากอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ดี
มือไม่พอคล้องมาถึงแขนน่ะ
เหมือนยกเวท
<laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละดูเอาไว้จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ
โอ้ อื้อหือคุณแม่แซ่บมากจริงๆอะนะคะ